สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง E-พ่อ Channel นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ใบปัดน้ำฝนของผมก็ ใช้มาน่าจะรวม2ปีแล้วก็ฉีกขาดนะครับปัดน้ำฝนได้ไม่ดี ก็หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยนะครับก็ต้องใช้จำเป็นนะในการขับรถ เวลาฝนตกเราก็ต้องใช้ใบปัดน้ำฝนนะวันนี้ก็จะ เลยมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับมันขาดแบบนี้แล้ว ใบปัดน้ำฝนผมก็ซื้อมา เป็นครบชุดนะครับ สำหรับวีโก้นะฮะ นี่ก่อนอื่นเราต้องง้างตัวนี้ออกก่อนนะครับสำหรับรุ่นที่มีฝาครอบ เราก็ง้างฝาครอบมันออกมาก่อนเราก็จะเห็น เดือยสองข้างที่ล็อกนะครับง้างมันออกมาจากตัวเหล็กนะครับ ง้างแล้วก็ดึงที่ปัดน้ำฝนลงนะครับ ลงตามแนวก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับพอเราง้างตัวล็อกออกมา ก็ดึงออกมาเลยครับ ตัวฝาครอบมันก็จะมีรู เป็นร่องอยู่นะครับเราก็ ถอนออกมาเลย ตอนใส่ก็ ทำเหมือนเดิมครับ เราเตรียม ที่ปัดน้ำฝนมาอันนี้ก็ขนาด 19 กับ 21 นิ้วนะครับสำหรับ วีโก้ นะครับ อันนี้ของผมเป็นวีโก้แชมป์ปี 2012 นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ด้วยกันหลายรุ่นนะตัว 19 กับ 21 นิ้ว อันนี้ฝั่งคนขับก็จะเป็น 19 นิ้วนะครับตัวสั้น เราแกะที่ครอบ ออกมาก่อนนะครับ แกะที่ครอบออกมาแล้วก็เราก็สวมที่ครอบ ร้อยเข้าไปในเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเดือยล็อกมันก็จะอยู่ด้านใน นะครับเราก็สวมดันกลับขึ้นไปนะมันก็จะล็อกดังกึบหนึ่งแล้วเราก็ครอบตัวที่ครอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับง่ายๆนะครับทำได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชุดใบปัดน้ำฝนตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน DIY นะมันก็จะราคาไม่แพงครับแค่100กว่าบาทนะ ชุดนี้158 159 บาทประมาณนี้นะครับก็ใช้งานได้เป็นปีหน้าฝนปีหน้าค่อยเปลี่ยนอีกทีนึงส่วนใหญ่ผม จากการที่ใช้ก็จะไม่ค่อยปล่อยให้ขาดสักเท่าไหร่ มีปีนี้รู้สึกว่าจะใช้งานเยอะมันก็เลยขาดนะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับงัดที่ครอบออกก่อน เสร็จแล้วง้างตัวล็อกทั้งสองข้างนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ทั้งสองข้าง ง้างแล้วก็ดึงลงมานะครับ พอตัวล็อกหลุดปุ๊บเราก็ดึงที่ปัดน้ำฝน ดึงสวนกลับลงมาตรงๆกับหาการ ปัดน้ำฝนของเราเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับถ้า การ ใบปัดน้ำฝนหลุดแล้ว ระวังก้านนิดนึงบางคนอาจจะ ไม่เคยทำหรือทำครั้งแรกนะครับ ก็จะอาจทำให้มือไปโดนก้านแล้วก้านที่เป็นเหล็กล้วนๆนะครับ มันจะกลับเข้ามากระแทกกับกระจกเรา อาจจะทำให้กระจกรถเราแตกได้นะครับ ก็ระวังมือนิดนึงนะครับ ช่วงจังหวะนี้ เพราะว่า มันต้องเอื้อมไปเนาะต้องเอื้อมไปจับ นี่เราก็ใส่ที่ล็อกกลับขึ้นไปเหมือนเดิมครับ นี่เรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวผมจะไปเทสให้ดูนะครับว่า เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนใหม่แล้วก็ใบปัดราคาถูกด้วยจาก DIY แค่100 กว่าบาทเนี่ยจะปัดได้เอี่ยมดีไหมนะ แต่จากที่ผมลองใช้มาหลายชุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ใช้ของจากร้าน DIY ตลอดนะ ราคาถูกเปลี่ยนเองได้แล้วก็เปลี่ยนยกก้านครับ ไม่เหมือนกับที่ซื้อแบบซิลิโคนจาก ตามริมทางนะฮะ บางครั้งก็ดีนะครับ เจอบางร้านก็ ปัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับฉีดน้ำไล่ฝุ่นแล้วก็ปัดนะ ก็เอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำเลยปัดตามแล้วน้ำแห้งทันทีนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ก็ใช้มาติดต่อกันหลายชุดแล้ว แล้วก็ สามารถเปลี่ยนเองทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงที่ใช้รถเองนะครับ ก็สามารถจะ ทำได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน แบบนี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นี่ถ้ามี ทิปใหม่ๆ หรือทิปดีๆเทคนิคดีๆ ต่างๆ ผมก็จะเอามาลงช่องให้เพื่อนๆนะครับ ได้ รับชมกัน เรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมรีวิวหรือทำคลิปอะไรก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ในใต้โพสต์ใต้ ลิงก์นี้นะครับ ใต้วิดีโอนี้ แล้วผมก็จะ พยายามหาทิปหาเทคนิคหาวิธีการต่างๆ มาลง มาทำให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในบ้านหรือว่า รถยนต์หรือว่า จิปาถะครับ ผม ทำทุกอย่างเหมือนกัน ตรงนี้เรามาดูกันชัดๆอีกทีนะครับ บางท่านเมื่อกี้มันอาจจะดูไกลไป อาจจะมองไม่เห็นนะครับว่า เราจะง้างตรงไหนนี่นะครับ ง้างตรงพลาสติกด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นที่ครอบของมันนะครับ เราก็จะง้างออกมาทั้งสองข้างนะครับ พอง้างทั้งสองข้างเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาภายในของมัน อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะ นี่ แล้วนั้นเราก็ร้อยเหล็กเข้าไปใต้ตัวที่ง้างเราออกนะครับ ร้อยเหล็กเข้าไปแล้วก็สวมกลับเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นแค่นั้นเองครับ ตอนที่เราใส่นะ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ